เบาะเปื้อนหมึกปากกาเคมีใช้อะไรขัดได้บ้าง ขอคำแนะนำพี่ๆหน่อยครับลองมาหลายวิธีแล้วไม่ได้ผล คุณป๊อปได้ตั้งโพสต์ถามในกลุ่มขับแวน ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านมากๆครับที่แนะนำผลิตภัณฑ์ KC Perfect Clean เป็นทางเลือกในการแก้ไขปัญหา ขอขอบคุณคุณป๊อปที่มั่นใจและทำการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ตัวขจัดคราบหมึกปากกาและสีกางเกงตกใส่ ผมได้ทำการทดสอบก่อนที่จะส่ง
ขอเป็นชื่อ ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมเทสให้เลย
หลังจากที่คุณป๊อปได้รับผลิตภัณฑ์แล้วได้ทักกลับมารีวิวและเล่าความประทับใจให้ฟัง นี่คือภาพก่อนขัด ถ้าสังเกตดูจะเห็นคราบหมึกปากกาเคมีเลอะเยอะมากและมีร่องรอยของการทดลองทำความสะอาดมาแล้วแต่ไม่ได้ผล และนี่คือภาพหลังขัด ถ้าไม่สังเกตจริงๆจะมองไม่เห็นเลยครับคราบติดมานานเป็นอาทิตย์ออกเกือบหมด เดี๋ยวค่อยขัดใหม่เหลือจางๆครับแต่โอเคเลย ถ้าจัดอีกรอบก็น่าจะหมดติดมาเป็นอาทิตย์แล้วผมใช้เวลาขัดประมาณ 15-20 นาทีเหลือจางๆ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเลย ได้ผลดีเยี่ยม และนี่คืออีกหนึ่งเคสที่โพสต์ถามในกลุ่มขับแวนเจอปัญหาสีกางเกงตกใส่ค่อนข้างเยอะมาก หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วสะอาด